สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ <laughs> เราเจอกันทางคลิปนะคะหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ I would like you to follow the video clip step by step นะคะ อย่างแรกค่ะ ก็ทำ dictation ก่อนนะคะ First we will start with dictation test first. Did you prepare dictation already? อ้าว ใครที่ยังไม่ได้เตรียมนะคะ Who didn't prepare dictation, you have to do it right now and you have to pause this video first นะคะ ตอนนี้ให้ pause video ไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเด็กๆไปลอกให้เสร็จนะคะ แล้วก็ไปทำ แล้วค่อยกลับมาเปิดนะคะ โอเคสำหรับคนที่นะคะอยู่ คนที่อยู่หมายความว่า คนนั้นที่ก็คือคนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว Now we are in the work number 3 นะคะ The work number 3. Today is Thursday, the 2nd of September. September นะคะ ตอนนี้เราอยู่เดือนอะไรแล้วเอ่ย เดือนอะไรคะ September เดือนอะไรคะ กันยายน กันยายน พยายามทำทุกอย่างเหมือนกับอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นะ ไม่นานเดี๋ยวโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะคะ เราจะได้ทำเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างเลย โอเค dictation เด็กๆอาจจะได้เขียนแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่ทันได้เขียนก็ listen and write the missing letter นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เขียนอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ก็มาเขียนตอนนี้เลยละกัน โอเค The word number one is excretory แปลว่าขับถ่าย ตัวอะไรหายไป What is the missing letter? ตัวอะไรหายไปคะ What's the missing letter? Letter C เก่งมากค่ะ ได้ไป1คะแนน ต่อไป next number two ไต ไตภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย นะคะ อ่านว่า kidneys kidneys ตัวอะไรหายไปคะ What is the missing letter? Letter D. Very good นะคะ เหมือนกันกับคำว่า lung ใช่ไหมคะ lung lung ใช่ไหมเติม s เพราะว่าปอดทำไมคะ มีสองข้าง kidney ก็เหมือนกันนะคะ ไตก็มีสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไตกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค number three อะไรเอ่ยที่แปลว่าปัสสาวะ What does ปัสสาวะ means in English นะคะคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า urine urine อะไรหายไป What is the missing letter? What is it? Letter U. Very good.
โอเค number 4 very easy, right? What does blood in what we call blood in English? เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด What we call เลือด in English นะคะ ก็คือคำว่า blood นะคะ blood นะคะ มีเสียงตัวท้ายด้วยคือตัว d ดึนะคะ blood ไม่ต้องออกถึงขั้น blood ดึอย่างนี้นะคะ blood นะคะ โอเค the last word is ของเสีย ของเสียหรือขยะ ใช่ไหมคะ หรืออะไรที่มันไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ ก็คือคำว่า waste waste นะคะ What is the missing letter? Letter W. Very good. ได้กี่คะแนนใส่ลงไป ใส่ลงไป นะคะ โอเคคำว่า waste นะคะ เดี๋ยว เอ๊ะทำไมของเสียกับขยะคืออะไรยังไงงง ใช่ไหมคะ waste ก็อย่างเช่นเสียเวลา is waste time เสียเวลาจังเลยนะคะ แต่คงไม่เสียเวลาในการเรียนออนไลน์กับคุณครูใช่ไหมคะ อ้าว โอเค Close your notebook and take out your book. อ้าว เก็บสมุดได้เลยค่ะ And take out your book. Open your book on page 16 นะคะ เปิดไปที่หน้า 16 ได้เลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 16 And you prepare your pen, your pencil, your highlight, anything that you use to write. Okay, today we will study about the excretory system. The excretory system นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนอันนี้กัน วันนี้เนื้อหาน้อยมาก เนื้อหาน้อยมาก ฉะนั้นเด็กๆว่าต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ Kru Lee ก็ไม่ได้เอามาทีละเยอะๆนะ เอามาทีละนิดหน่อยเองหรือว่ามันน้อยไป หรือเราจะเรียนให้มันมากขึ้นดี ไม่ต้องคุยละ ไปกันเลยนะคะ มาดูนะคะ The excretory system นะคะ The excretory system ทำไมถึงอ่าน the เพราะมันขึ้นต้นด้วย e ใช่ไหมคะ เป็นสระ เมื่อเป็นสระอ่านไม่อ่าน the นะคะ เราจะอ่านว่า the แปลว่า excretory แปลว่าขับถ่าย ฉะนั้นวันนี้เราเรียนเรื่องระบบขับถ่าย เด็กๆว่าจำเป็นไหม How important of the excretory system ระบบขับถ่ายมันจำเป็นไหมจำเป็นนะ กินกินเข้าไปแต่ไม่ถ่ายออกแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอะมันก็จะแน่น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 แล้วก็ระเบิดบึ้ม ถ้าคิดเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดู นะคะมานะคะ คราวนี้เขาแบ่งมาเป็นผู้หญิงนะคะ กับผู้ชาย เราลองมาดูว่ามันเหมือนกันไหมอันแรก kidney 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 แปลว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้นี้ แปลว่าไตใช่ไหมคะผู้หญิงผู้ชายมีไตเหมือนกัน เห็นไหมคะ ว่ามันมีสองข้างนี่ไงอันหนึ่งสองอันหนึ่งสองใช่ไหมคะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ureter ureter แปลว่าท่อไตนะคะอันนี้นั่นเองนะคะ ตรงเนี้ยท่อไตนะคะ ท่อไตต่อไปนะคะureter เหมือนกันไหมเหมือนกัน ต่อไปค่ะ bladder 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 คำนี้แปลว่ากระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ เห็นไหมคะ กระเพาะปัสสาวะมีเหมือนกันไหมผู้หญิงก็มีกระเพาะปัสสาวะ bladder ผู้ชายก็มี bladder กระเพาะปัสสาวะเหมือนกันต่อไปค่ะ bladder neck bladder neck โอ้มีเหมือนกันเลย มันคืออะไร กล้ามเนื้อหูรูดปัสสาวะ <laughs> กล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ก็คือตรงที่มันแบบว่าเหมือนว่าใช้เปิดปิดตอนที่เราปวดฉี่กับตอนที่เราไม่ปวดฉี่มันก็ปิดอะไรประมาณนี้ค่ะต่อไปนะคะ urinary sphincter นะคะ urinary sphincter นะคะ อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อหูรูดปัสสาวะเด็กๆยังไม่เป็นนะคะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะกล้ามเนื้อตัวนี้มันก็จะอ่อนแอลงนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะรูดไว้ได้นะคะ ก็จะแบบว่าฉี่ราดอะไรประมาณนี้แต่ว่าฝึกได้ คุณหมอบอกว่าฝึกได้นะคะก็จะได้ไม่ต้องฉี่ราดนะคะอ้าว urinary sphincter ผู้ชายมีไหมอันเนี้ย urinary sphincter ของผู้ชายมีไหมอ้าวอยู่นี่ไง โอ้นะคะเอาแล้วของผู้ชายมีอะไรเพิ่มมาอีกอันหนึ่งอ้าวคืออะไรเนี่ย prostate prostate นะคะ prostate นะคะ อันนี้คือต่อมลูกหมาก อุ้ยตาย ผู้หญิงไม่มีแน่ค่ะ อันนี้เขียนต่อมลูกหมาก ผู้หญิงไม่มีแน่นะคะ ผู้ชายมีต่อมลูกหมาก อ้าว ต่อไปอันสุดท้าย ureter ureter นะคะ อันนี้ก็คือ ท่อปัสสาวะตอนที่จุดจูดออกมาเลยนะเอ้ยไม่ใช่จุดจูด PP PP แปลว่าฉี่ใช่ไหมคะ อ้าว ท่อปัสสาวะ อันอื่นเด็กๆได้เขียนไหมอ้าวคุณลีก็ลืมเขียนนะมัวแต่พูด ถ้าเขียนไม่ทันย้อนคลิปขึ้นไปนะคะ เอาละมา listen and repeat after me มาอ่านพร้อมกันนะคะ วันนี้มันสั้นมากเลยขอให้อ่านดังๆนะคะ อ่านดังๆ อยู่คนเดียวอ่านดังๆ โอเค ready go. The excretory system removes waste materials from the body. อ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า excretory system ก็คือระบบขับถ่าย ใช่ไหมคะ ระบบขับถ่าย remove แปลว่าอะไร remove remove แปลว่าเคลื่อนใช่ไหมคะ move เคลื่อนที่เคลื่อนย้าย <coughs> นะคะ เคลื่อนย้ายอะไร waste material ของที่มันเป็นของเสีย อ่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่า waste ไปแล้วใช่ไหมคะ waste material อันที่มันเป็นของเสีย อะไรที่เป็นของเสีย ถ้าเป็นของกระเพาะปัสสาวะก็คือของเหลวต่างๆ ใช่ไหมคะ น้ำเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นกากใยต้องไปเป็นทางอะไรนะลำไส้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ ระบบขับถ่ายเป็นฉี่นั่นเองนะคะ from the body ต่อเลยนะคะ When you read, I would like you to point word by word. Maybe it's like a baby, I know, but you should do นะคะ Kru Lee รู้ว่ามันแบบว่าดูเป็นเด็กอะทำไมต้องชี้ แต่ถ้าไม่ชี้หนูก็ไม่อ่าน หนูก็จะจำไม่ได้ว่ามันอยู่คำไหนแล้วสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งนะคะเอาไม่ได้ว่านะคะ ให้กำลังใจสู้ๆค่ะ มาค่ะ next. Some of the waste is poisonous. โอ้โห คำนี้ชอบจริงเลย ชอบจริงเลยทำไมถึงชอบ poisonous นะคะของเสียดีไม่ดี ไม่ดีค่ะ มาจากคำว่า poison poison แปลว่าอะไร เป็นพิษ เออ เป็นพิษแล้วมันดีไหมไม่ดี ไม่ดี ฉะนั้นเราก็ remove เอามันออกไปซะนะคะ การที่ทำให้พิษมันออกจากร่างกายได้ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านะคะ สังเกตได้ว่าเด็กสมัยนี้ชอบดื่มอะไรคะ ชาโออิชิ โออิไม่ชิอะไรเนี่ย อิชิตันอะไรหลายยี่ห้อเลยใช่ไหมคะ เป๊ปซี่น้ำอัดลม ถามว่าดื่มบ้างได้ไหมได้ สดชื่นดี แต่ถ้าดื่มเยอะๆแล้วร่างกายไตเนี่ย มันต้องทำการกรองของเหลว เด็กๆว่าไตไอ้ไม่ใช่ไต ไตอันเล็กๆของเราน่ารักน่ารักเนี่ย มันจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมคะ สังเกตได้จากปัสสาวะสีของปัสสาวะที่ออกมา เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปปัสสาวะแล้วลองสังเกตดูนะคะ ใครที่สีออกสีเข้ม ดื่มน้ำเปล่าด่วน ใครที่ปัสสาวะสีเหลืองอ่อนธรรมดาธรรมดาดีมากค่ะ ใครที่ปัสสาวะสีใสแจ๋วแหววเลย อันนี้ไม่ดีค่ะ เอาไหนว่ามันน้ำใสดีไง แต่ว่าอันเนี้ยคือดื่มน้ำมากจนเกินไปจนแบบละลาย everything จริงกับเบลเบลออกมาหมดเลย ไม่ได้มีเหลือไว้ใช้เลยนะคะ อันนี้ดื่มน้ำมากเกินไป นอกจากสังเกตที่สีปัสสาวะสังเกตจากสีตาก็ได้ค่ะ ตาขาวของใครขุ่นๆเหลืองๆก็แสดงว่าดื่มน้ำน้อย น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ มาดูต่อ โอ้ Kru Lee อะไรมาพูดอะไร ใครอยากกินอะไรก็กินไป แต่ว่าเป็นห่วงสุขภาพของทุกคนนะคะ ต่อไปค่ะ next waste is filtered out of the blood by the kidneys and passes out of the body as urine อ่ะ แปลว่าอะไร ของเสียทำไมคะ filter filter แปลว่าเติมใช่ไหมอันนี้ก็แปลว่าถูกเอาออกนะคะ filter out filter out เอาออกนะคะ ออกจากเลือดนะคะ by the kidney นะคะ ก็โดยไตของเรา and passes out นะคะ แล้วก็ส่งออกไปจากร่างกายโดยการปัสสาวะ โอ้ย ไม่ใช่ ปัสสาวะ <laughs> นะคะ ปัสสาวะในห้องน้ำนะคะ ไปแวะปัสสาวะในห้องน้ำ urine นะคะ โอเค มาดูต่ออีกนิดเดียว ไม่เยอะเลย กระจึงเดียว อ้าว บอกให้อันนี้ เราจะไม่พูดถึงมันละเอียดมากไปหน่อย แต่ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ คราวนี้ตอนนี้เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวก่อนนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก่อน เริ่มต้นจากตรงนี้เลย The urinary tract นะคะ the urinary tract นะคะ ทางเดินปัสสาวะ อยากรู้ไหมว่าเวลาเราฉี่มันออกมาจากไหนมายังไงอะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ cross อยู่นี่นะคะ cross section of right kidney left kidney นะคะ ก็จะมีไตข้างซ้ายแล้วก็ไตข้างขวา เขาก็ผ่าไตออกมาให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ureteric opening urinary opening นะคะ แปลว่ารูเปิดท่อปัสสาวะ <laughs> นึกถึงตอนเราปวดชิ่งฉองกันเนาะ อ้าว ต่อไปอันนี้ ureter นะคะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วแปลว่าท่อไตใช่ไหมคะ ต่อไป bladder wall เมื่อกี้ bladder แปลว่าอะไร กระเพาะปัสสาวะใช่ไหมคะ bladder wall ก็แปลว่าผนังกระเพาะปัสสาวะ ผนัง กระเพาะปัสสาวะคำว่า wall แปลว่าผนัง ปกติแปลว่ากำแพงใช่ไหม แต่ในที่นี้ในร่างกายจะมีกำแพงได้ไหม ไม่ได้ แต่มันเป็นอะไรที่กั้นๆเอาไว้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ prostate gland อันนี้สำหรับผู้ชายเท่านั้นนะคะ ผู้ชายเท่านั้นนะคะที่จะมี นี่มีส่วนนี้นะคะ เป็นหูรูดนะคะ อ้าว ก็คือที่ฉี่ของผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ureter ท่อปัสสาวะนะคะนี่ปัสสาวะก็จะหยดออกมา <laughs> ประมาณนี้บางคนอาจจะไม่หยดก็ได้แบบพรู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 ออกมาเลยนะคะอ้าวด้านขวาเราจะยังไม่พูดถึงมันนะคะ มันละเอียดไปหน่อยนึง แต่ถ้าผ่าออกมาแล้วไตก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเคยกินไตของสัตว์ เช่นไตหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยเห็นไหมเออนะ ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะตอนผ่าออกมาประมาณนี้นะคะ อ้าว เหลือเท่านี้ เหลือนิดหน่อยนะคะ เหลือนิดหน่อยมาไปพร้อมกัน kidneys kidney แปลว่า ไตทำไมต้องเติม s ตอบ เพราะว่าไตมีสองข้างนั่นเอง ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ Ready, go, read together. The kidneys are a pair of organs that remove water and other waste products from the blood. นะคะ ใครไม่ทันกรอไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ไตนะคะทำไมคะ are a pair of organ เป็นคู่เลย เป็นอวัยวะที่เป็นคู่กัน ไตเหลือข้างเดียวได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่การทำงานก็ต้องดูแลแล้วเพราะว่าปกติไตมันฟอกสองด้านใช่ไหมคะ ถ้าเราเหลือด้านเดียวใช่ไหมคะ ข้างเดียวก็ต้องดูแลรักษาไตให้ดีนะคะต้องดื่มน้ำให้สะอาดนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ต่อไปค่ะ that remove water and other waste product from the blood ก็คือไตเนี่ยทำหน้าที่นะคะ remove เคลื่อนเอาน้ำนะคะ ย้ายส่งน้ำออกมานะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็น waste product เป็นของที่มันไม่ดีนะคะ เป็นของเหลวนะคะ ที่มาจากเลือดนะคะ แต่ถ้าเป็นกากใยไปทางไหนคะลำไส้ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ These waste products pass through the bladder and leave the body in urine นะคะ แล้วเจ้าที่มันเป็น waste product นะคะ ก็คือที่มันเป็นที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วหรือว่ามันไม่ดีต่อร่างกายนะคะ ก็ pass through ถูกส่งผ่านไปที่อะไรคะกระเพาะปัสสาวะ bladder นะคะ and leave the body in urine นะคะ แล้วก็ถูกนำออกจากร่างกายโดยกลายเป็นน้ำปัสสาวะนั่นเอง โอเค วันนี้มีเท่านี้ง่ายนิดเดียว มีคำถามแล้วใช่ไหม มีการบ้านหรือเปล่า ไม่มีการบ้านค่ะ แต่มีให้ทำท้ายคาบนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ พอเด็กๆปิดวิดีโอปุ๊บ เด็กๆก็ไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะหรือว่าถ้าแบบฝึกหัดยังไม่ถูกส่งไปก็รอสักครู่นะคะ step by step see you next week ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้า โอ้โอ้โอ้อย่าลืมถ่ายหนังสือกับ dictation test มาด้วยนะคะ 2ค่ะ ถ่ายรูปตอนทำงานนะคะ หรือจะตอนทำแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอคะแนนแบบฝึกหัดมาด้วยนะคะ โอเค see you next week ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ